ต่อ
ที่ราชดำเนินแห่งนี้
กรณีที่
ต้อนรับ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ว่าที่นี่นะครับ
ได้
ที่นับเขาดาว
กระทำการบิดเบือนข้อมูล
ไม่แพ้ที่เป็น
เพื่อที่จะกล่าวหาใส่ร้ายประชาชน
พี่น้องที่อยู่
ซึ่ง
นะครับ
การกระทำดังกล่าวเนี่ย
หรือไปต่างจังหวัด
ทำกันเป็นขบวนการครับ
เดือนแห่งนี้นะครับพี่น้อง
เริ่มตั้งแต่ผอ.สรส
บ้านทุกท่านให้ครับ
วันก่อนก็ออกมาใส่ร้ายว่าที่มีคนบาดเจ็บล้มตายเกิดขึ้น จาก
ปีใหม่
กลุ่มผู้ชุมนุม
นะครับเพราะว่าอย่างที่
แล้วก็มีการรับลูกกันระหว่างผอ.สรส
ภายในเดือนมกรา
ผู้ปฏิบัติหน้าที่ก็คือผบชน.คุณคำรณวิทย์ แล้วก็รวมไปถึงที่
ก็เลยอยากจะมีการ
ผมต้องขออนุญาตใช้คำหยาบเล็กน้อยครับทุเรศที่สุด ก็คือโฆษกคุณปิยะอุทาโย
เทพได้บอกไว้ว่า
ล่าสุดนะครับ
มา
ในช่วงเมื่อวานนี้ โฆษกสรส
นั้นเนี่ย ก็
พลตำรวจตรีปิยะอุทาโย
งานนะครับ
ได้ออกมา
สามสิบเอ็ดแล้วก็หนึ่งนะครับ
ใส่ร้ายประชาชน
นะครับก็สามารถนำของมาขาย
โดยการใช้ จินตนาการที่พิสดารที่สุด
ห้องครัวแล้วก็กองสลาก
ออกมากล่าวหาว่า
ก็จะมีการแสดง
ตามที่ได้ปรากฏคลิป
แล้วก็จะมี
ปรากฏภาพ
หลากรถหลาก
ปรากฏพยานหลักฐาน
เข้าใจว่า
ว่ามีกลุ่ม
บ้านบอกบอกไป
ผู้ร้ายชายฉกรรจ์ใส่ชุดตำรวจ
สุนทรภู่นะ
เข้าไปทุบรถ อาสาพยาบาล
ไปถึง ล่าสุดของผมนี้
ทุกคนเห็นชัดครับ
นับหัวหม้อ
จากกรณีดังกล่าวพลตำรวจตรีปิยะอุทาโยพยายามที่จะผูกเรื่อง โยงเรื่องที่มีภาพปรากฏว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุม นำสิ่งของออกมาจากรถตำรวจ แล้วก็ผูกเรื่องว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจัดฉาก ขโมยของตำรวจแต่งเป็นตำรวจแล้วก็มาทุบรถ
ก็ผมก็รุ่นนั้นพอดีนะ
ขัดขวางการทำหน้าที่ของพยาบาลอาสาขัดขวางไม่ให้ไปช่วยเพื่อนผู้ชุมนุมกันอยู่ณ เวลานั้น
ที่พี่น้องรับ
ซึ่งการจินตนาการดังกล่าวการผูกเรื่องดังดังกล่าวเนี่ยเป็นการจินตนาการที่พิสดารที่สุดครับ และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ที่มีวิจารณญาณ ก็ฟังไม่ขึ้นตามที่พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยพยายามที่จะสร้างเรื่อง เพราะว่า มันพิรุธอยู่หลายเรื่องครับ ที่ชัดเจนที่สุดเลย ถ้าไปดูภาพ ของกลุ่มตำรวจหรือกลุ่มชาย ฉกรรจ์ที่แต่งชุดเป็นตำรวจแล้วเข้าไปทุบรถอาสาพยาบาล
พังงาใช่ไหมพี่
ทุบรถขนส่งเสบียงอุปกรณ์ที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ชุมนุม
ที่มากี่คนครับ
ดูกันให้ชัดเลยครับ
ล้านคน อ๋อล้านคนก็เหมือนกัน
เป็นกลุ่ม ชายฉกรรจ์แต่งชุดตำรวจหลายคน
นะครับขอบคุณที่
ใส่ชุดติดอุปกรณ์เต็มยศมีทั้งหมวกมีทั้งเกราะมีทั้งไม้มีทั้งโล่มีทั้งบูท เต็มยศเลยครับแล้วก็หลายคน ผมก็กลับไปดูคลิปที่เขาอ้างว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไป หยิบของของตำรวจออกมา ก็ปรากฏว่า เป็นเพียงชุดปฏิบัติมีเพียงไม่กี่ชุด แล้วก็มันก็แปลกครับว่าทำไมที่ขโมยไปเนี่ย ใส่ออกมาแล้วฟิตอย่างดีเลยครับ เต็มยศเลยครับทั้งหมวกทั้งชุด ทั้งไม้ทั้งโล่ ทั้งรองเท้าบูท ซึ่งก็แสดงว่า กลุ่มผู้ชุมนุมเหล่านี้ใช้เวลาในขณะที่เกิดเหตุโกลาหล มีการยิงแก๊สน้ำตามีการยิง กระสุนยางมีการยิงกระสุนจริงมีคนได้รับบาดเจ็บ สามารถวางแผน ไปขโมยชุดตำรวจออกมาแต่งเป็นตำรวจแล้วก็ออกมาทุบ รถอาสาพยาบาลเพื่อไม่ให้ไปช่วยพวกตัวเองอย่างนั้นเหรอครับ
นะครับท่านเดินมาข้างข้างเวทีท่าน
ผมคิดว่า
คำว่าสนับสนุนนะครับ
มัน
สองเยอะๆ
ผม
บริจาคได้ที่นี่นะครับ
สำหรับประชาชนวิญญูชนที่มีสามัญสำนึก
นะฮะ
มันฟังไม่ขึ้นตามที่พลตำรวจตรีปิยะอุทาโยพยายามที่จะผูกเรื่องเพื่อจะนำมาใส่ร้าย พี่น้องประชาชน
ในกรณีนั้นคือกรณี
เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างครับ ของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกับสอรส
ในกรณีปกติ
แล้วก็ออกมาแถลงการ
บริจาคที่
ผ่านทีวีพู ออกทุกช่อง
ก็รับบริจาค
นำข้อมูล มาบิดเบือน ผูกโดยใช้จินตนาการที่พิสดารที่สุด
หรือไม่มีการ
มาใส่ร้ายพี่น้องประชาชน
ผมขอหน่อยที่
เพราะขณะนี้ก็ยังไม่มีปรากฏภาพไหนครับ
ช่วยอบต
ที่ทั้งๆที่มีสื่อมวลชน ทำงานอยู่ในสถานที่เกิดเหตุมากมายไม่มีภาพไหนเลยครับที่สามารถเก็บเป็นหลักฐานได้ว่ามีผู้ชุมนุมเนี่ย ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่
ที่สำคัญเนี่ย
ตำรวจได้ยิงเข้าใส่ประชาชนแต่อย่างไร
ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุการณ์หลายอย่าง
ภาพที่
ก็มีความประทับใจนะครับว่าผมเองได้เห็น
นำออกมาใช้ ที่ลงไทยรัฐหน้าหนึ่งวันก่อน
ผมเห็นภาพนั้นเป็นภาพที่
ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าเป็นภาพเก่า แล้วก็ต้องขอบคุณ
ดีใจเลยว่า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่ออกมา
นะพี่โอ
แสดงความรับผิดชอบ
คนนี้ไม่ใช่
ได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าเป็นภาพเก่า
ไม่ใช่นักการเมือง
แต่ก็แปลกครับว่า
คนตรงนี้
ทางส่วนของสรสก็ยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
ผมรู้แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นผู้มีการคนนี้ที่หลั่งน้ำตาให้กับคน
นอกจากคุณปิยะอุทาโยแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก่อนเที่ยงก็
ที่ข้างหลังตามมาเนี่ย
ช่วงประมาณเที่ยงวันก็ คุณท่านผบชน
เขาบอกว่า
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างได้ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชน ซึ่ง ตามที่กปปสรวมถึงตัวผมเองได้ตั้งข้อซักถามหลายวันครับ
ใช่นะครับ
กรณีที่มีชายชุดดำ
ที่จะ
ปรากฏตัวบนตึกสูง
เรื่องต่าง
ในบริเวณ กระทรวงแรงงาน
ๆด้วยสอง
ณสถานที่เกิดเหตุในเวลาที่เกิดเหตุ ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่ากลุ่มชายชุดดำกลุ่มนี้แหละครับ เป็นผู้ที่ใช้อาวุธปืนจริง
เป้าหมาย
ยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
กปส ที่คุณลุงกำนันเทพ
และเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่ง
ได้ตั้งขึ้นมานะครับไม่ได้ต้องการ
ได้ทำให้ผู้ชุมนุมแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ให้ใคร
บาดเจ็บล้มตายไปสองคน
ต้องการที่จะให้ประเทศไทยนั้นมีแต่ดีขึ้นแล้วก็มีการปฏิรูป
ผมก็ต้องถาม
นะครับว่า
เพราะว่าคุณคำรณวิทย์ออกมาตอบ
ได้ออกมาทำ
ว่า
เนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ตัวเองก็
จากการ
ตัวเองจะได้กลับมามี
ศึกษาผลประทุษกรรม
วันนั้นมีวันหนึ่งที่คุณลุงกำนันสุเทพได้ออกมาบอกพวกเราว่า
ได้
จะไม่ขอยุ่งกับทางการเมืองอีกหลังจากที่มีการปฏิรูปเสร็จเรียบร้อย
พบว่า
นะครับ
คาดว่า
เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเจตนา
กลุ่มคนดังกล่าวนั้น
การที่จะให้
เป็นบุคคลที่สาม
ดีขึ้นนะครับ จุดยืนชัดเจนครับ
ซึ่ง
เราปฏิรูปประเทศไทยนะครับ
ก็หมายความว่า
คนอื่นที่เราก็ตั้ง
ไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุม
ทำเพื่อไทยเพื่อระบอบไทย
แสดงว่าคุณคำรณวิทย์ยืนยันแล้ว
ผมท่านผมติดตาม
ว่ากลุ่มชายชุดดำเหล่านี้
แล้วก็ดู เวลา
ไม่ใช่กลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ผมเคยมาพูด
แล้วก็ชัดเจนที่สุดเพราะ
หัวใจ
ในเวลานั้นไม่มีกลุ่มผู้ชุมนุมคนไหนสามารถเข้าไปในพื้นที่
กับความรู้
ของกระทรวงแรงงานได้ครับ
ในรัฐบาลทุกท่านคือคำว่าเรา
แต่ผมก็ต้องถามกลับไปว่าถ้าคุณคำรณวิทย์ยืนยันว่านี่เป็นบุคคลที่สาม นี่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ตำรวจทุบรถพยาบาล
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจปล่อยให้ชายชุดดำเหล่านี้ เข้าไปอยู่บนสถานที่ราชการ กระหน่ำยิง
แต่
ทำร้ายผู้ชุมนุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คนไทย
อย่างเปิดเผยได้อย่างไร
ไม่มีเลย มีนะครับมี
ในคลิป
อยู่บ้าง
ที่ปรากฏชัดเจนครับบนโลกโซเชียลออนไลน์เนี่ยจริงๆมีคลิปที่ยาวกว่านี้
ใช่ในการค้นพบ
มันเห็นชัดเลยครับมีชายชุดดำแต่งชุดก็คล้ายๆตำรวจเนี่ยครับวิ่งไปวิ่งมา บนด่านฟ้าของตึกที่อยู่ในกระทรวงแรงงาน วิ่งไปวิ่งมา ปฏิบัติการอยู่ณขณะที่ มีผู้ชุมนุม แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกยิงด้วยกระสุนจริงถูกทำร้าย ซึ่งคุณคำรณวิทย์ออกมาบอกว่าพวกนี้ไม่ใช่ตำรวจพวกนี้ไม่ใช่ผู้ชุมนุมแต่เป็นบุคคลที่สาม เพราะฉะนั้นต้องถามครับว่าปล่อยให้คนเหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนตึกนั้นได้อย่างไรโดยเฉพาะกระทรวงแรงงานเป็นสถานที่ราชการนะครับ เจ้ากระทรวง ก็ท่านรัฐมนตรีก็คือคุณเฉลิมอยู่บำรุงปล่อยให้คนเหล่านี้ขึ้นไปอยู่บนตึกนั้นได้อย่างไรและในขณะที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติการอยู่ณบริเวณนั้นเต็มไปหมดปล่อยให้คนเหล่านี้ขึ้นไปทำร้ายตำรวจทำร้ายประชาชนอย่างต่อเนื่องได้อย่างไร ซึ่ง ในส่วนนี้คุณคำรณวิทย์ได้พยายามชี้แจงเกี่ยวกับบุคคลที่สามแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่ากรณีที่เกิดเหตุ มีผู้ร้ายใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ยิงกราดเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมคปท.ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ แล้วทำให้ มี กลุ่มผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บรวมถึงเสียชีวิต วันก่อนหนึ่งคนวันนี้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วอีกหนึ่งคน เสียชีวิตทั้งหมดสองคน ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติการท่ามกลางด่านตำรวจเต็มไปหมดครับในกรุงเทพมหานครในช่วงปีใหม่ แล้วก็สามารถทำได้อย่างเปิดเผยหลบหนีไปได้ ก็ต้องถาม ว่าวันนี้ นี่คือศักยภาพของตำรวจไทยตำรวจผบตำรวจบชนเหรอครับ คุณคำรณวิทย์จะออกมาตอบต่อกรณีดังกล่าวว่าอย่างไร เพราะการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปล่อยให้มีชายชุดดำขึ้นไปบนตึกของกระทรวงแรงงานทำร้ายพี่น้องประชาชนทำร้ายตำรวจได้อย่างเปิดเผย แล้วก็ปล่อยให้มีผู้ร้ายใช้ เอ็ม สิบหก มายิง ใส่ผู้ชุมนุมที่บริสุทธิ์กลางเมือง อย่างเปิดเผยได้เช่นกัน คุณ คำรณวิทย์ ได้ออกมาพูดในลักษณะที่ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ต้องการทำร้ายประชาชนพูดในลักษณะที่ว่าจะถอยแต่ขณะนี้ ทางกปปส.ได้รับข่าวสารครับว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กำลังรวมรวบรวมพลจากต่างจังหวัดโดยเฉพาะจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่และได้มีการสั่งการให้ติดอาวุธครบ เพราะฉะนั้นสองสถานการณ์นี้ขัดกัน ตำรวจออกมาแถลงว่าจะถอย แต่ในความเป็นจริงมีการรวบรวมกำลังพลขึ้นมา จำนวนมาก แล้วก็สั่งให้ติดอาวุธครบ เพราะฉะนั้นต้องออกมาตอบครับ ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ ในระดับบังคับบัญชาก็คือคุณคำนวณวิทย์แล้วก็ผบตรนั้นต้องการอะไรกันแน่ แล้วก็มีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ อย่างไร สุดท้ายครับขบวนการใส่ร้ายประชาชน มีทั้งโฆษกคุณปิยะอุทาโยคุณคำนวณวิทย์ออกมาชี้แจง และที่สำคัญก็คือนำทีมโดย คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลผอ.สรส.ซึ่งวันก่อนออกมาใส่ร้ายประชาชนออกทีวีทุกช่อง ว่าประชาชน ได้ ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ เหมือนกับว่าทำร้ายกันเอง เป็นผู้ก่อเหตุทำให้คนบาดเจ็บล้มตาย ล่าสุดก็ยัง ออกมา อ้างแถลงการต่างชาติ ในการสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาล ซึ่ง ผมเคยได้สอบถามไปแล้วว่าที่อ้างว่า ห้าสิบสาม ประเทศบวกกับอีกสององค์กรเนี่ยขอให้ชี้แจงออกมาว่ามีประเทศไหนบ้าง และแสดงหลักฐานออกมาแสดงคำแถลงการของแต่ละประเทศออกมาเพราะเท่าที่ผมทราบ จำนวนประเทศที่ออกมาแถลงการไม่ใช่ห้าสิบสามประเทศครับมีเพียงยี่สิบกว่าประเทศเท่านั้น แล้วถ้อยคำแถลง ก็ไม่มีถ้อยคำใด ที่เป็นการสนับสนุนการทำงานของรัฐบาลหรือเป็นการ ให้ร้ายกับการชุมนุมของกลุ่มประชาชนแต่อย่างไร เพราะฉะนั้น การที่คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลออกมาอ้างแถลงการของต่างชาติในการสร้างความชอบธรรมทางการเมือง ให้กับสอรสให้กับรัฐบาลนั้น เป็นการ ทำลาย ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งคุณสุรพงษ์ในฐานะรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วยครับ ที่สำคัญวันนี้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับกระบวนการที่ พยายามบิดเบือนข้อมูล ใส่ร้ายประชาชนสร้างความเกลียดชังระหว่างประชาชนกับประชาชนระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะมุ่งหวัง ให้ มีเหตุรุนแรงนำไปสู่การปะทะ แล้วก็อาจจะเกิดสงครามทางการเมืองได้ วันนี้ ผมขอให้ นายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาแสดงความรับผิดชอบครับ วันนี้ลูกน้องของคุณยิ่งลักษณ์ ออกมาใส่ร้ายประชาชนอย่างเปิดเผยออกทีวีทุกช่อง แล้วประชาชนก็ได้นำหลักฐานมาชี้แจง แสดงให้เห็นแล้วว่าการใส่ร้ายดังกล่าวปราศจากมูลเหตุปราศจากหลักฐานทั้งสิ้น เป็นการกล่าวหาประชาชนแบบลอยๆทั้งๆที่ตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่เป็นการใช้จินตนาการที่พิสดาร มาใส่ร้ายประชาชนวันนี้คุณยิ่งลักษณ์ ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบกับการกระทำดังกล่าว กับเหตุที่เกิดขึ้น เพราะถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ออกมายับยั้งการกระทำของลูกน้อง ผมเกรงว่า อาจจะสถานการณ์อาจจะบานปลาย ความเกลียดชังความแตกแยกก็จะมากเพิ่มขึ้นแล้วก็นำไปสู่ การปะทะกันนำไปสู่เหตุรุนแรงซึ่งอาจจะเกิดสงครามทางกลางเมืองได้ ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ต้องการให้เกิดเหตุลักษณะนั้น ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่มีเจตนา ที่ จะ ให้สถานการณ์ บานปลายไปสู่เหตุรุนแรงและนำไปสู่สงครามการเมืองคุณยิ่งลักษณ์ต้องออกมาหยุดการกระทำของลูกน้องและคุณยิ่งลักษณ์ต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดและคุณยิ่งลักษณ์ต้องออกมาชี้แจงกับสังคมให้ได้ครับ ขอบคุณครับ
หน้าเพื่อนเลยนะครับนะครับ
อีกอีกถามเรื่อง เห็นว่ากกตจะนัด หารือกับกปปสพรุ่งนี้มีการประสาน
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมต้องขออนุญาต
โอ้ มีเสียงเรียกร้องอีกไม่ดี
ถามกันในคณะกรรมการกปปสก่อนตัวผมเองยังไม่ได้รับแจ้งนะครับ
มามาเรื่อยครับพี่น้อง
แต่สำหรับกกตเราก็ต้องขอ
แต่อันนี้เป็นเพียง
ก่อนหน้านี้ขอบคุณท่าทีของ
น้ำจิ้มครับเป็นน้ำจิ้มเป็นซาลาเปาครับ
กกตทั้งห้าคนที่ ได้เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ปีใหม่ นี้ครับ
แล้วก็ได้
ย้อนเพลง
เสนอแนะให้รัฐบาลได้เลื่อนการเลือกตั้งแต่ก็เป็นที่น่าเสียใจที่
น้องทุกท่านอยู่ที่มารำวงร่วมกัน
รัฐบาลปฏิเสธนะครับ ซึ่งพวกเราก็ยินดีครับ
นอกจากรำวงแล้ว
ที่จะหารือกับกกตนะครับ
ดนตรีจากหลากหลายศิลปินนะครับหลากหลายสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ครับเราจะเปิดพื้นที่ให้กับเด็กๆหรือ
เดี๋ยว จะมีจัดตัวแทนไปนะครับ
น้องเหล่านั้น หรือผู้ใหญ่ใจดีกลุ่มนั้นๆนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับเราได้มา
เดี๋ยวจะมีการจัดตัวแทนไปนะครับครับผม
เปิดหมวกนะครับร่วมกันกับพวกเราสำหรับศิลปินกลุ่มต่อไปนะครับที่ขึ้นมานะครับเป็นศิลปิน อ๋อเดี๋ยวสักครู่
โอเคครับขอบคุณครับ
นะครับ เดี๋ยวให้